นี่คือสกินที่จะมาต่อจากโบก็เป็นไปได้นะครับ นั่นก็คือ Minima สองจุดศูนย์ ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพรีวิวตัวอย่างคร่าวๆ รวมถึงราคาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ
S U P X R.
Flexing what I got, she gon' move it like a dancer. Wondering what's next, no one I can answer. Right now, you just
ถ้าใครจะเติม Valorant นะครับ สามารถที่จะเติมกับ PROUD TOPUP ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นร้านของ FEONYX เองนะครับ FEONYX เป็นคนสร้าง FEONYX เป็นคนรับเติมทั้งหมดรับจบทุกอย่าง <laughs> รับรองว่าปลอดภัยไร้ Refund แถมถูกกว่าด้วยครับ อาจจะไม่ได้ถูกที่สุดในประเทศหรอกแต่มันก็ถูกอะ
Sure, cause she mad at me.
เอาละครับผมโดยชุดนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย วี พี ทั้งชุดนะครับ โดยจะอยู่ใน tier Deluxe Edition นั่นเอง โอ้โห ช่วงนี้ Deluxe เข้ามาแรงนะครับผมก็จะมาทีๆบ่อยๆหน่อยนะ ของในชุดก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ชิ้นหลักๆนะครับ หนึ่ง Minima Vandal นะครับ สอง Minima Bulldog สาม Minima Marshal นะครับ และ สี่ Minima Ghost อย่างสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ของสกินเซตนี้เลยก็คือ Minima Karambit นั่นเองครับ โอ้โห รู้ว่าคนชอบอะไรก็เอาอันนั้นมาขายจริง ถ้าคิดเป็นเฉพาะปืนนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า วี พี และเฉพาะมีดก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วี พี นะครับ ราคาเป็นทางการก็อย่างที่บอกไปทั้งชุด ห้าพันหนึ่งร้อย วี พี ไม่มีสเปรย์ไม่มีการ์ด ไม่มีที่ห้อยนะครับ รวมถึงไม่มีแอนิเมชันอะไรด้วย ก็คือมาแบบดิบๆ อย่างนี้เลยใครที่เป็นแฟนสกินแบบมินิมอลของ Minima อยู่แล้ว โอ้โห ชื่อนี้ของจองจริงๆ ก็สามารถที่จะพรีออเดอร์หรือว่าเติมรอได้เลยนะครับ กับ PROUD TOPUP ร้านของ FEONYX เองครับผม และแอนิเมชันของ Karambit นะครับก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นแอนิเมชันแบบสกิน Battle Pass นะครับแต่ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับผมอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักทีเดียวอาจจะมีแอนิเมชันที่มันเป็นแอนิเมชันใหม่หรือคล้ายกับพวก River อะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับผมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสกิน Minima สองจุดศูนย์ ตัวนี้กันบ้างสามารถที่มาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับเอาละเราก็จะมาพรีวิวประมาณนี้ตัวอย่างยังไม่ออกถ้าตัวอย่างออกเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
S U P X R.